งวดจนถึงจนถึงด้านล่างอ่ะแต่มีรสสาเกไว้นิดหน่อย ผมผมใช้วิธีดั้งเดิมนะครับ ก็ใช้น้ำเดือดนะครับ กับเกลือล้างออทำออสโมซิสครับคือเอาซอสข้างใน
อันนี้อะไรคะ ส้มตำถาดกับผักนานาชนิด ครั้งแรกของการ <laughs> ถ่ายแบบนี้นะคะ เราจะมากินส้มตำโชว์ ผักบีกินก็คือบีกินจริงๆ เริ่มเลย อันนี้คือผักแพรว อย่างนี้เขาเรียกว่าเปิบหรือเปล่า ใช่ไหม ดูดิทำมือก็แบบ <gasps> อืม อร่อย ปลาร้า อืม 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 ฝนตก ว่าจะกินหมดไหม
เธอ
หมดเหรอ
ไม่หมดเดี๋ยวเธอก็มากินอยู่เรื่อยๆ
อืม
เธอกินทั้งคืนน่ะ
เอาช้อนแบบ น้ำพริกออกมาให้หน่อย
ไม่ อ๋อโอเค
อืม ลูกชิ้นยักษ์ ซื้อมาจากตลาดสามชุก
สามชุด
เอาแบบไม่เยอะอะค่ะ
ครับ โอ้โห
อืม หมูกรอบ คุณมาจากไหน ขนาดแบบ
เอาอีกไหม
นานแล้วอะ ยังกรอบอยู่เลยอะ นานแล้วยังกรอบอยู่เลยอะ ตั้งแต่เช้า คนเนี้ย ไปตลาดสามชุกมาเอ้ย สุพรรณ ก็เลยไปซื้อ อ๋อไม่ใช่สั่งเนาะสั่ง
สั่งไว้
สั่งหมูกรอบเอาไว้แล้วก็ไปเอาสั่งไว้เป็นอาทิตย์อะ อืม พอแล้ว อืมหอมอะไรอ่ะอันนี้เหรอ เหรอ
น่าจะใช่ หอมน้ำพริกนะก่อนเพราะเมื่อกี้เปิดน้ำพริก
อืม อืมเด็กจะหลุด
พรุ่งนี้หมอนัดอย่าลืม
อืม เด็กเกือบหลุดนะ มะระขี้นกก็ไม่ได้ขมอะอย่างขนาดนั้น อร่อยอ่ะ เขาเรียกว่าขมอะไร ขมอำลำเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อืมชอบหน่อไม้แบบนี้มากเลย
ว่ามัน เพราะว่ามันขมอ่ะ
เขาเรียกว่าหน่อไม้ ย่านาง ชอบ กินแล้วปวดเข่า นี่ หืม ยังเป็นกระเบื้องอยู่เลยอ่ะ อืม โอเค อันนี้ ครั้งแรกอะทำแบบเนี้ย <laughs> ลูกชิ้นหอมอ่ะ ส้มตำนี้ ตำเองนะ ตำเองกินเอง <laughs> โอ้เส้นกระเด็น อยากลองอันนี้อะหอมอะ เดี๋ยวก่อน อันนี้คืออะไร เขาเรียกว่า ต้ม
แกงป่า
ต้ม ต้มไข่ ไข่อ่อน ต้มพวงไข่อ่อน ของฉันหนึ่งฟอง
แกงป่าไก่ ไก่ไข่อ่อน
เอ้า อืม อืม อร่อย อืม เย็นเจี๊ยบ อืม เย็นอ่ะ อืม น้ำพริกตาแดงที่เหลือ อืม เผ็ดเผ็ด น้ำพริกเผาอันเนี้ย อืม น้ำพริกตาแดงอันเนี้ย เขา คั่วพริกแบบ หอมมากอะ ซื้อมาจากร้านไหนนะ ร้านที่สั่งหมูกรอบ
หมูกรอบย่างเตาถ่าน
ซื้อเพิ่ม ฮะ
หมูกรอบย่างเตาถ่าน
อืม อืม เลือกกินไม่ถูกเลย อืม เสียงฝนตก
พออุ่นๆนะ
เสียงฝนตกดังมาก โอ้ยเจอตอน
หาขโมยไข่กันนะ ไอไข่ไหม
อืม เหล็กหลุดแล้ว อืม เคยกินไหม
อะไรอ่ะ
ตอน
ไม่เคยอ่ะไม่กล้าใจยังไม่ถึง
มันเป็นไร
โอเค อืม อืม
อุ๊ย ตอน เริ่มอิ่มแล้ว อิ่มจริงๆแล้วค่ะ กินให้หมดปากก่อน <laughs> อันนี้อัน <laughs> ก็อิ่มแล้วนะคะ อิ่มแบบว่ากินส้มตำหมด กินอะไรหมดเลย หมดปะเนี่ย เหลือผัก
สุดยอด สุดยอดจีเลย
อิ่มจริงปะเนี่ย
ไม่จริงหรอก
ฮะ
อิ่มมาแต่ตอดอยู่เลยอ่ะ
อืมอร่อยอ่ะ มันลูกชิ้นมันอร่อยอ่ะ มันต้องกินแบบด้วยกันเนาะ ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวคลิปหน้ามีคนมากินด้วย อ่ะ เอา
ต้องทำเป็นไม่ใช่ส้มตำถาดนะตำกะละมัง
เนี่ยนั่งนะคนนั่งนะกิน
ต้องเป็นตำกะละมัง
<laughs> ออกแล้ว
ถาดอาจจะไม่พอ
รอบเนี้ยอิ่มจริงละ ตอนนี้กี่โมงอะโอ้เพิ่งทุ่มครึ่งเอง ปกติกินแบบ กินทั้งคืน
นาฬิกาฉันไม่เจอ
เดี๋ยวมากินอีก ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ คลิปแรกที่กินแบบนี้ กินแบบส้มตำถาดผักๆแบบนี้นะคะ ครั้งแรกก็ยังแบบว่า เจ็บฟันนิดนึง ถ้าเกิดใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องพักคลิน เอ้ย
พักไปกิน
ช่องพักบิกินด้วยนะคะ ก็ พอดีกว่าค่ะ ไม่ไหวแล้ว ขอ <laughs> บ๊ายบาย